สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่สกุลดั้มซิ่งปูนด่วนนะครับ วันนี้มาดู FG8J นะครับ Hino ครับ ใส่ครอบเลสเรียบร้อยนะครับกระจกเนี่ย มาเทลูกรังไหลทางครับนี่ ตอนแรกก็เป็นทรายรองพื้นก็เป็นรถอีซูนะครับ คลิปที่แล้วนะครับคลิป ก่อนหน้านี้ครับไปไล่ดูได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น FG8J นะครับหินลูกรังครับ เต็มพิกัดเลยครับ45 ตันครับ พอแล้วครับ เจ้าเทศอะเจ้าเทศอะเจ้า เทศอะเรียนไปกลางเรียนไปกลางๆไงนะ แล้วก็จะบอก เทศแล้วก็คันคอยบอกพ่อนี่คือปิดวิดีโอไว้นะ แต่ว่าต้องเอาดำลงนะ พอแล้ว พอแล้วเดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปเลยนะ อันไหนก็ ฮะ พอ ผิดยังไงเนี่ย พอ พอพอพอ ให้ควายเอาลงหน่อยป่ะ ให้ควายเอาลงหน่อยป่ะ ให้ควายเอาลง ให้ควายได้ตอกลงเออโอ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม การในการ
เอาลงมาได้บ่
บัว เอาลงกาว่าวิทย์กอไผ่กันวิทย์กอไผ่ยังเดินหาไปอีก
เอาลงกระโดดเอาไป
ลงเอาลงเหมือนเลยก็ได้
เรียนตัวนั่ง
นี่ครับลูกลังครับ ฮะ
ลงเดียวมาได้มันตึงเลย
ว่าซ้ำนี่นะซ้ำนี่นะเออ
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ลงเหมือนเลยแล้วบ่ลงเหมือนเลย
ว่าหมายถึงเอาลงอีกก็ได้ หมายถึงเอาดำลงอีกก็ได้ มันติดต่ำมันเนี่ย เอาลงวะเอาลงอีกเอาลงอีก
เอาลงอีกจักหน่อยก็ได้
จับหมายถึงกันลงซ้ำนี่คอยไปซ้ำนี่แม่พ่อแม่นมาให้ลงซ้ำนี่ ไปวางไหน อีกไปครับ ไว้แล้ว
เอาลงสุดเลยก็ยังยกขึ้นไม่ก็ได้
ปาดหน้าดินเนาะ ได้เลย ว่า
ครับตาแดงครับนี่คนขับ
เอาลงคุณเลยได้ลงซ้ำนี่มันก็เนี้ย มันอย่างเงี้ยก็นี่มันตัวดำมันเป็นหรอกวะ
ค่อยๆเทไปเรื่อยครับ ไปนะไป โอ้อาจจะระบีมาใหม่ๆ ยกเลย ค่อยๆนะเดี๋ยวค่อยๆยก กินอีก เอาลงลง ลงลง โอ้ลงได้นิ่มมากครับนี่ แต่ว่ากองใหญ่มากครับ พวกเราซื้อดากรถอัน กอบปุ่นนะ คนดากรถเลยดากรถ นี่เป็นก๊อปดำนะเขาเรียกในวงการนะ ฉายาในวงการก๊อปลี่นะครับนี่ มึงก็ว่าตัดผมแน่นี่ฮะ
ว่าไปตัด
ตัดผมแน่
เออปฏิทหารเนี่ยผม
โอ้
ไปหาตัดเมื่อตัดบ้านไปร้านเดียวอยู่
บ่ตัดผมย้อน บ่ติดทหารย้อนบ่ตัดผมมันว่ะ เปิดไลฟ์ไปไหนกับแผ่นปูน
กันไง
<laughs> ที่สมเด็จเนี่ยว่าของตัวบ่ ลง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  อ๋อเหมือนเลยพี่น้อง ลงขางหมดเลย งานเข่าแล้วไอ้พ้น ลงขางหมดเลยครับ
นักวางเดี๋ยว
แม่นเรือกองเดียว ปุ่นได้นะไกลๆเลยปุ่น บัดนี้ยกขึ้นมาได้นะบัดซื้อบัด เมื่อพอดี
หลายบ่นี่บ่
ฮะ
หลายบ่
หลายผลมั้งหันเนี่ย ลงหลายผลเบิ่งนี่กองจมกลุ่มได้ผลอ่ะ เอาเลย พอแล้วเอาเลยเหมือนเลยดำเหมือนเลยมัน หินสวยมากครับนี่รอบแรก หมดเลย เติมเลยเติมเลยไปไป โอ้ย สีกองใหญ่ๆโตๆครับ เรียบร้อยครับ ลงเยอะไปหน่อยครับ คือลงหลายเนี่ย คือลงหลายเนี่ย
เอามันก็ซ้ำนี่ไปเกี่ยวมันเหนือ
ทางคุณขึ้นหน่อยเลย
ผู้ดีเลย
พอทางแถวเราประกอบจอดไหม ขึ้นหน่อยได้หรอ มันยังเหลือของใครนี่ ยังไง เจ้ากองง่ายๆเจ้าสไลด์ออกมาหัวปีนะ เล่าลงกว่านั้นบอกลง ใส่หัวเลยครับเดี๋ยว ไปเลย เห็นกองใหญ่ใส่หัวเลย เรียบร้อยครับเลย โอ้ยอีกแล้วครับ เทปูนทิ้งอีกแล้วช่าง คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปกันครับบ๊ายบาย เจ้าไอ้ไปนี่เลี้ยวหนีนะ
เจออะไรบ่
เลี้ยวได้เลี้ยวหนีตาศูนย์กับไปนี่นะเมื่อนั้น
เอ๊ะ
ตาศูนย์กับไปนี่นะมาเทใส่ข่อย แต่ว่านี่มีสายไฟสายหนึ่งอยู่หัน คันนั้นมันบ่วิดเดียวของเจ้าเสียวไม่มาค้ำให้